สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพันธ์เปติบัติชื่อเล่นน้องจันเจ้าค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดค่ะ ค่ะ
ใส่น้ำมันค่ะ
น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
แล้วก็คน
อย่าพึ่งค่ะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ
แม่หนูกลัวค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะหยิบตรงนี้ อ่า ใส่กระเทียมลงไปนะคะ
ค่ะใส่กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียมค่ะ
ต่อไปก็ผักนะคะ
อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งใส่ผักค่ะ ใส่กระเทียม อ่ากระเทียมเสร็จแล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะ
คนค่ะคน
เรียบร้อย กลิ่นหอมแล้วค่ะ
หอมไหมคะทำไข่ให้สุกก่อนนะคะ
ค่ะอุ๊ยมันเริ่มเละอ่ะ
อ่าจับค่ะจับ
ค่ะแม่ปล่อยหน่อย
อ่าแม่ปล่อยอ่ะค่ะ อ่าให้ไข่มันสุกก่อนค่ะ
เอ๊ะ
วันนี้เราจะทำเป็นข้าวผัดกุ้งนะคะ
แม่ปล่อยนี้
อ่าอ่าค่ะ อ่าคน คนดีๆค่ะอ่า ใส่ข้าวค่ะ
ใส่ข้าวค่ะโอ๊ย
ใส่ข้าวค่ะ อ่า
น่า
คนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ
โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เบาไฟก่อนนะคะ
มันเหมือนไข่เจียวมากกว่านะ
มันเหมือนไข่เจียวเหรอคะ อ่าปรุงรสค่ะ
ปรุงรสโอ๊ยแม่ไม่ใส่เยอะเกินไป
เอา โอ้ยมันเป็นน้ำมันค่ะ
เนี่ย
อ่า ปรุงรสค่ะ
เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ
ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อความอร่อยค่ะ
โอ้
ใส่กุ้งลงไปค่ะ
มามา
ใส่กุ้งลงไป หยิบกุ้งลงไปค่ะ
ใส่กุ้งขอกินหน่อย
อ่าใส่กุ้งให้ เอาใส่ข้าวผัด เอาใส่ให้หมดเลยค่ะ หยิบใส่ให้หมด ปึ๊บ
ใส่
อ่า
ใส่
อ่า ต้นหอมลงไปค่ะ
ต้นหอมต้นหอมต้น
อ่าคนค่ะ คน
โอ้ร้อนโอ้ยกระเด็นเลย
อ่าคนค่ะ
แม่มามามาคนคนคน
คนค่ะ เดี๋ยวมันไหม้ค่ะลูกคน
โอ้ คนแม่มาแม่
อ่า
โอ้ย
ตามใส่
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดของน้องจันเจ้า